ครีมแอมควีนและผงนางพญาพร้อมส่งแล้วทั่วประเทศสำหรับลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับโนจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มาแก้สำหรับคนที่ปากดำคล้ำมากๆทำยังไงดีนะคะ วันนี้มีสูตรง่ายๆที่สามารถทำได้นะคะ และใช้แล้วจะรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะทำยังไงและใช้อะไรค่ะ
มาค่ะ มาทำสูตรปากดำสำหรับวันนี้นะคะ นี่เป็นน้ำผึ้งนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะนาวหนึ่งซี่ค่ะทุกคนบีบลงไปเลย มะนาวจะมากน้อยแล้วแต่คนเลยนะคะ ได้เลย แล้วก็ต่อไปก็เป็นยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันที่เพื่อนๆมีเพื่อนๆใช้ได้เลย โอเค ใส่เล็กน้อยค่ะทุกคน ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ หลังจากนั้นก็คือคนส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้แปรงได้เลย นี่เพียงเท่านี้เราเอาไปขัดปากได้แล้วค่ะ ขัดปากนะคะ ไปค่ะ เราไปขัดกัน มาขัดต่อไปก็คือขัดปากได้เลยนะคะ ใช้ขัดได้เลยเวลาเราแปรงฟันเนาะ ขัดได้เลยทุกคน เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วนะคะ สำหรับคนที่มีปากลอกปากดำคล้ำนะคะ หรือว่ามีเศษลิปสติกติดอยู่ที่ปากเยอะๆนะคะ นี่ก็คือวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำได้ค่ะ โอเค วันนี้อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ